สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ มาดูกันสิคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบอีกแล้ว เรามาทวนกันก่อนดีกว่า ว่าวิธีการทำเนี่ยต้องทำอย่างไรหลักในการแก้โจทย์ปัญหา 1 หาสิ่งที่โจทย์กำหนด 2. หาสิ่งที่โจทย์ถาม 3. วิเคราะห์วิธีการหาคำตอบ และ 4. หาคำตอบนั่นเองค่ะ เราลองไปทำกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ 58 นะคะ เปิดเลยนะคะหน้าที่ 58 ดูไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ ข้อที่ 1 อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ 1 2 3 ขุนเปิดบัญชีฝากออมทรัพย์กับธนาคารออมสิน 18,550 บาท เมื่อครบ 10 ปี ขุนปิดบัญชีได้เงิน 20,405 บาท ขุนได้เงินเพิ่มมากี่บาท ก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมีอะไรบ้างคะ ยังจำได้ไหม ให้มองไปที่ตัวเลข และมองหน่วยของมัน จากนั้นนักเรียนขีดเลยค่ะ ประโยคแรกคือสิ่งที่โจทย์กำหนด ประโยคต่อไปมองไปที่ตัวเลขและหน่วย ขีดเลย สิ่งที่โจทย์กำหนดอันที่สองก็คือ เมื่อครบ 10 ปีขุนปิดบัญชีได้เงิน 20,405 บาท และอันสุดท้ายก็คือสิ่งที่โจทย์ถามขุนได้เงินเพิ่มมากี่บาท เราไม่รู้ว่าจะต้องเป็นการบวกหรือว่าการลบ เราใช้บาร์โมเดลในการช่วย เอากระดาษขึ้นมาช่วยคิดนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดอันแรกคือยังไงนะคะ เปิดบัญชีแล้วฝาก เปิดบัญชีตอนแรกมีเงินเท่าไหร่นะ 18,550 บาท หลังจากนั้นเขาปิด มีเงิน 20,405 บาท เห็นไหมคะ ไอ้ตรงนี้คือเงินที่เพิ่มมานั่นคือสิ่งที่เขาถาม ถ้าเราจะหาตรงปีกกาเนี่ย นักเรียนคิดว่าต้องเอามาบวกหรือว่าเอามาลบคะถึงจะหาตรงปีกกาได้ เอามา ลบถูกต้องค่ะ คือต้องนำสีแดงมาลบสี เหลือง เมื่อเขียนนะคะ อย่าลืม ประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือสีแดง การลบเนี่ยต้องเอาตัวเลขอะไรตั้งนะคะ ใครยังจำได้ ถูกต้องตัวเลขมากต้องนำมาตั้งแล้วลบด้วยตัวเลขที่น้อยกว่าก็คือ 24,005 ลบ 18,550 เท่ากับสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นเรามาแสดงวิธีทำกันดีกว่า อย่างที่ครูบอก การลบเลขต้องนำตัวตั้งต้องเป็นยังไงคะ ต้องมีค่ามากกว่า ดังนั้นเราจะเขียนประโยคแรกหรือประโยคที่สอง ถูกต้องแล้วค่ะ เขียนประโยคที่สองก่อนเลย ขุนปิดบัญชีได้เงิน 20,405 บาท เขียนลงไปเลยนะคะ จากนั้นบรรทัดที่สองเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือ ขุนเปิดบัญชีกับธนาคารออมสิน 18,550 บาท เขียนหน่วยให้เท่ากันนะคะ เพราะว่านักเรียนจะคิดไปตรงนี้เลยใช่ไหม ส่วนใหญ่จากที่คุณครูดูมา บรรทัดที่3เขียนอะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือขุนได้เงินเพิ่มมานำ 20,405 บาทมาลบกับ 18,550 เท่ากับเท่าไหร่ ช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะ คำตอบที่ได้ก็คือ 1,855 บาทนั่นเองเสร็จเรียบร้อย ตอบขุนได้เงินเพิ่มมา 1,855 บาท เขียนลงไปเลยนะคะ ใครเสร็จแล้ว ช่วยคุณครูอ่านข้อ2หน่อยสิคะ โจทย์เขาว่าอย่างไร ข้อที่2เขาบอกว่า อ่านพร้อมกันนะคะ 1 2 3 พ่อต้องการเลี้ยงไก่ โดยเสียค่าใช้จ่ายในการสร้างโรงเรือน และกรงทั้งหมด เป็นเงิน 53,000 บาท พ่อจ่ายค่าสร้างกรง 28,000 บาท พ่อจ่ายค่าสร้างโรงเรือนเท่าไหร่ ก่อนอื่น เรามาหาสิ่งที่โจทย์ถามกันก่อนดีกว่า วิธีดูสิ่งที่โจทย์ถามให้มองไปที่ตัวเลขตัวแรกแล้วขีด ลงไปเลยเราเจอแล้วสิ่งที่โจทย์ถามประโยคแรก ประโยคต่อไปมองไปที่ตัวเลขขีด สิ่งที่โจทย์ถามอันที่สองเอ้ยไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์กำหนด อันที่สองและอันสุดท้ายคือสิ่งที่โจทย์ถามที่เหลือค่ะ เราไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะหาค่าสร้างโรงเรือนยังไงเรามาทำบาร์โมเดลกันดีกว่า อันแรกคือยังไงอันแรกต้องเป็นเส้นอะไร ที่พ่อจ่ายทั้งหมด53,000 บาท อันต่อไปโจทย์เขาบอกว่า สร้างกรงไปแล้ว 28,000 บาท ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นสร้างอะไร สร้างโรงเรือนเราจะหาตรงปีกกาเราจะทำยังไงคะ ต้องนำสี เหลืองมาลบกับสีแดง ถูกต้อง ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้จึงเป็น 53,000 ลบ 28,000 เท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะเขียนลงไปเลยนะคะ วิธีทำ อย่างที่บอกเขียนตัวเลขที่มากกว่าอันแรกดูสิ่งที่โจทย์กำหนด อันแรกเขาบอกว่ายังไง ค่าใช้จ่ายทั้งหมด อันนี้ถ้านักเรียนจะเขียนว่าพ่อต้องการเลี้ยงไก่โดยเสียค่าใช้จ่ายในการสร้างโรงเรือนและกรงทั้งหมดมันยาวเกินไป นักเรียนสามารถลดทอนให้มันได้ใจความแล้วมาเขียนได้เลยนะคะเช่นของครูก็เขียนว่าแค่ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมด จะได้ไม่ต้องเขียนเยอะให้เหนื่อยเนาะค่าใช้จ่ายทั้งหมด 53,000 บาท บรรทัดแรก สิ่งที่โจทย์กำหนด สิ่งที่โจทย์กำหนดอันต่อไปคือ ค่าสร้างกรง 28,000 บาทเขียนลงไปเลยนะคะ ข้อนี้นำมาลบ และบรรทัดที่3สิเขียนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือพ่อจ่ายค่าสร้างโรงเรือนนำ 53,000 มาลบกับ 28,000 ได้เท่าไหร่เอ่ยคิดเอง ได้เท่าไหร่คะมีใครช่วยตอบคุณครูได้บ้าง คำตอบก็คือ 25,000 บาทนั่นเองนะคะ เป็นคำตอบสุดท้าย ดังนั้นตอบก็คือพ่อต้องจ่ายค่าสร้างโรงเรือน 25,000 บาท เป็นยังไงบ้างคะ รอบนี้ 2 ข้อง่ายไหม ง่ายมากเหมือนกับที่เราเคยเรียนมาเมื่อวัน2วันที่แล้วเลยนะคะ หลังจากนี้ข้อ 3 4 5 6 ให้นักเรียนลองไปทำเองนะคะ แสดงวิธีทำเขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็ หาคำตอบออกมา ใครที่เสร็จแล้วนะคะ ให้ถ่ายรูปส่งเข้ามาให้คุณครูในไลน์นะคะ คุณครูจะเช็คแล้วก็ให้คะแนนให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก่อนจากกันเรามาทบทวนกันอีกครั้ง การ แสดงวิธีทำโจทย์ปัญหา การหลักการในการทำอันดับหนึ่งเราต้องหาอะไรนะ หาสิ่งที่โจทย์กำหนด เมื่อหาสิ่งที่โจทย์กำหนดเจอแล้ว เราก็ต้องหาสิ่งที่โจทย์ถามถูกต้อง เมื่อหาสิ่งที่โจทย์กำหนดและสิ่งที่โจทย์ถามเสร็จแล้วอันดับ3คือ วิเคราะห์วิธีการหาคำตอบและสุดท้ายคือหาคำตอบมาค่ะเก่งมากนักเรียนทุกคนขอบคุณที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ